รีวิวสินค้าโซลาร์เซลล์ของร้าน Sky Energy นะครับ วันนี้เรามีแผงโซลาร์เซลล์ 9 โวลต์ 5 วัตต์นะครับ สามารถชาร์จไฟ แบตสำรองมือถือ Samsung Android นะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่สามารถใช้หัว USB หรือ Micro USB ในการชาร์จนะครับ มีหัว 3 หัว นะครับ ที่เป็นหัว สำเร็จรูปมาให้นะครับ โนเกียรุ่นเก่าก็ชาร์จได้นะฮะ หัว DC ชาร์จพัดลมหรือโคมไฟนะครับ ที่ใช้ไฟ 9 โวลต์ก็ได้นะครับ หัว Micro USB ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับสำหรับแบตสำรองทั่วไป หัว USB ในกรณีที่เรามีสายชาร์จอื่นๆนะครับ เราสามารถนำมาเสียบได้เลยนะครับ รุ่นนี้จะมีหัวแปลงไว้ให้นะฮะจะช่วย สร้างแรงดันไฟฟ้าที่คงที่นะครับที่ 5 โวลต์ป้องกันอุปกรณ์เสียหายนะครับ ดังนั้นสามารถเสียบชาร์จตากแดดเอาไว้ได้ตลอดเวลาเลย เมื่อมันเอาไปตากแดดนะครับ จะมี ไฟตรงนี้ขึ้นสัญลักษณ์นะครับ เพื่อเช็คว่าตอนนี้มันมีไฟเข้าหัวแปลงนี้ไหม ถ้ามันมีขึ้นแสดงว่า แผงโซลาร์เซลล์สามารถแปลงไฟได้ ส่วนไฟเยอะไฟน้อยขึ้นอยู่กับแดดนะครับ สมมติตอนนี้เราวางแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ที่ แดดแต่แดดอ่อนมากนะครับ ตรงนี้เป็นไฟธรรมดามันก็จะมีขึ้นเหมือนกัน แสดงว่าแผงโซลาร์เซลล์สามารถแปลงไฟได้ แต่ไฟมันอาจจะไม่เพียงพอที่จะนำไปชาร์จกับ power bank นะครับ สมมุติเอาไปชาร์จกับ power bank แสงอ่อนๆ ถ้าอ่อนเกินไปนะฮะอย่างเช่นช่วง 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นมันไม่ติดแน่นอน แต่ถ้าเราเอาไปวางตากแดดเข้มๆไว้นะครับ มันก็จะขึ้นสถานะชาร์จทันที นะครับ แผงโซลาร์เซลล์สามารถตากแดดตากลมบนหลังคาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาลงมาตากทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ตัวสายจากแผงยาว 3 เมตร สามารถดึงไว้บนหลังคาและลากลงมาไว้ในร่มได้นะครับ หัวแปลงควรเก็บไว้ในร่มนะครับ ด้านหลัง มีขาตั้งสามารถ ตั้งเอียงเพื่อรับแดดตามองศาที่มันเอียงไปได้ นะครับ ตอนเช้าเราก็เอียงด้านนี้ ตอนบ่ายเราก็เอียงอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ แสงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากให้ได้มากที่สุดกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะได้ไฟดีที่สุด นะครับ รุ่นนี้ 9 โวลต์ 5 วัตต์นะครับ ไฟสูงสุดที่ได้จะออกมาเมื่อเราใช้ 9 โวลต์นะฮะ 9 โวลต์คือหัวกลมนะครับนี่หัวกลมอันนี้สามารถชาร์จพวกพัดลมโคมไฟได้ ไฟจะได้ออกมาที่ 500 มิลลิแอมป์หรือ 0.5 แอมป์นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็แรงดันสูงสุดก็อยู่ที่ 9 โวลต์ที่เราใช้นะฮะ แต่มันสามารถแปลงไฟเหลือ 5 โวลต์เพื่อชาร์จมือถือได้นะครับ โอเค อันนี้คือรุ่น 1 ชั่วโมงจะได้ 500 มิลลิแอมป์นะฮะ ถ้ามือถือเราไม่ใช่รุ่นใหม่มากที่ใช้ fast charge แบตเตอรี่ภายในประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์ก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับสำหรับ power bank ที่ประมาณ 5,000 มิลลิแอม1ชั่วโมงจะได้ 500 มิลลิแอมนะฮะก็ชาร์จประมาณ 10 ชั่วโมงก็เต็มนะครับ ส่วนรุ่นมือถืออื่นๆ ที่เป็นรุ่นที่ชาร์จเร็ว แบตเตอรี่เยอะ 5,000 มิลลิแอมขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นหัวเว่ยรุ่นใหม่ Samsung รุ่นใหม่ iPhone รุ่นใหม่ อาจจะต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นชาร์จได้เร็วขึ้น จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากแผงโซลาร์เซลล์พกพาขนาดเล็กที่สามารถชาร์จ power bank หรืออุปกรณ์มือถือต่างๆ ขนาดเล็กได้นะครับ มี 2 สีให้เลือกสีฟ้ากับสีเขียว การใช้งานเหมือนกันต่างกันเพียงแค่สีนะครับ